สุโขทัยเองก็ยังวิกฤตหนักนะคะเนื่องจากปริมาณน้ำในแม่น้ำยมเองเนี่ยยังคงเพิ่มสูงและที่สำคัญมันมีความซ้ำเติมไปมากกว่านั้นคือผนังกั้นน้ำในอำเภอสวรรคโลกแตกค่ะพอแตกเนี่ยน้ำมวลน้ำขนาดใหญ่ก็ไหลบ่าเข้ามาอีกนะคะที่สำคัญเดี๋ยวมีภาพนะคะเหตุระทึกเลยเป็นบ้านของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดแล้วก็หายไปทั้งหลังเลยนะคะนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดี๋ยวบันทึกไว้ได้ขณะที่มวลน้ำยมไหลบ่าจากคันดินกั้นน้ำที่แตกอยู่นี่แหละค่ะบริเวณพื้นที่หมู่ที่หกบ้านท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยต้องบอกว่ากระแสน้ำเนี่ยมันไหลแรงแล้วก็ไหลเร็วนะคะแล้วก็กระแทกตัวบ้านอยู่สักประมาณหนึ่งแหละจนตัวบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทานแรงกระแทกไหวแล้วก็ไหลไปกับน้ำเลยค่ะบ้านนี้เป็นของคุณวัฒนาสิทธิโชคนะคะตั้งอยู่ในจุดลุ่มต่ำจนทำให้บ้านทรุดเอียงคือก่อนหน้านี้บ้านเนี่ยทรุดอยู่แล้วนะคะเสาเนี่ยต้องบอกว่าบางเสาเนี่ย หลุดไปหรือไม่ก็บางเสาก็เอ็นโอนไปจนคนที่อยู่ใกล้เคียงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้ขอให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยออกมาจากตัวบ้านก่อนนะคะคนที่อยู่ในบ้านเองก็มีความกังวลตอนแรกไม่อยากจะออกนะคะเพราะว่าก็กังวลเรื่องของทรัพย์สินภายในบ้านด้วยแต่ว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเลยนำทุกคนออกจากบ้านก่อนที่จะอพยพไปเนี่ยก็ไปพักอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงวัดท่าทองเป็นการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่สุดท้ายแล้วบ้านก็หลุดลอยไปกับน้ำแล้วไม่ใช่แค่บ้านของคุณวัฒนายังมีอีกหลายหลังที่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะนอกจากนี้ยังพบว่าแนวคันดินกั้นน้ำยมในตำบลท่าทองเนี่ยยังเกิดการพังทลายเพิ่มอีกหลายจุดทั้งในพื้นที่หมู่หกหมู่เจ็ดทำให้น้ำเนี่ยไหลเอ่อท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนซึ่งต่างก็เร่งขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆไปอยู่บนพื้นที่สูงเป็นการชั่วคราวก่อนพร้อมกับนำกระสอบทรายนะคะ วางทำแนวกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำที่จะเอ่อทะลักเข้าท่วมบ้านแล้วก็เป็นการช่วยลดแรงกระแทกของมวลน้ำที่ไหลบ่าไม่ให้สร้างความเสียหายรุนแรง น้ำนี่คือถ้าลุ่มต่ำนี่ระดับเอวนะคะบางพื้นที่อาจจะถึงระดับอกก็ได้แล้วก็การสัญจรยังคงต้องใช้เรือในการพายนะคะเพื่อที่จะในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆด้วย ตอนนี้ต้องบอกว่าผลกระทบจากแม่น้ำยมเนี่ยชาวจังหวัดสุโขทัยนี่รับกันหนักจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้มวลน้ำขนาดใหญ่จากจังหวัดแพร่ก็จะไหลเข้ามาสมทบในพื้นที่เพิ่มเติมอีกซึ่งอาจจะทำให้ปริมาณน้ำยมเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะ คือตอนนี้จังหวัดสุโขทัยใช้คำว่าต้องเกาะติดสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องเพราะว่านอกจากผนังกั้นน้ำที่แตกหลายจุดแล้วยังมีมวลน้ำจากจังหวัดแพร่เองอาจจะไหลมาสมทบด้วยค่ะ